สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะคะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่คือดวงของคนที่เกิดราศีกันย์ค่ะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อาจารย์ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆจากคลิปนี้ด้วยนะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัว หรือ วอลเปเปอร์ เสริมดวงฟรีนะคะ แอด ไอ ดี ด้านล่างมาได้เลยนะ อ่ะ เรามาเริ่มกันที่การงานกันบ้างนะ การงานในต้นเดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โอ้ ระวังงานที่เคยทำผิด จะถูกเปิดโปงจะรั่วไหลออกมาเหมือนกับว่าถูกเจ้านายจับได้อะนะ หรือให้ระวังเรื่องชู้สาวในที่ทำงานนะ งานมีการร่วมมือลงมือลงแรง งานอาสางานอสมกู้ภัย งานมีการปรับปรุงสภาพที่ไม่เรียบร้อยให้เป็นระเบียบ อาจจะมีการทำห้าสอทำรีนหรือ ที คิว เอ็ม อะนะ ไอ โอ เอส ในที่ทำงาน เหมือนเป็นการพัฒนางานหรือกระบวนการทำงานให้ดีขึ้นอยู่นะ ในช่วงนี้ มีผู้ใหญ่นะ เอ็นดูเราด้วยนะคะ การงานนะ อืม ผู้ใหญ่จะจะสนับสนุนให้งานของเราเนี่ยสำเร็จไปได้ด้วยดีเนาะ หรือถ้าเกิดใครที่มีปัญหานะคะ ตอนนี้ให้เข้าไปปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ เขาจะช่วยเราได้นะ อ่ะ มาต่อกันที่การเงินกันบ้างเลย การเงินเนาะ เงินปกตินะคะ ไม่มากไม่น้อย เอ่อ ไพ่แนะนำว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย ช่วงเนี้ยคุณจะสามารถหาเงินจากการใช้ เอ่อ โซเชียลได้ดีเลย แล้วก็ปังมากๆด้วยนะ หรือไม่ เอ่อ จะมีเงินจากนายทุน มาให้เราลงทุน ในการทำกิจการบางอย่าง อาจจะเป็นการลองถูกลองผิดอะนะ เหมือนเป็นการทดลองเพื่อหากำไรในธุรกิจที่กำลังทำอยู่นะ อืม ดีนะ มาดูที่สุขภาพกันบ้างนะ โอ้ ช่วงนี้คุณระวังอ้วนนะคะ กินเก่งมากๆเลย ช่วงนี้นะ มีความเครียดนะ อาจจะโดนกดดันจากเรื่องงาน จากผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะ ทำให้คุณมีความเครียด ความโกรธ ความกดดันที่ต้องการระบายออกมา มันจะทำให้คุณเนี่ยปวดหัวเป็นความดันเนาะ อืม แต่ว่าไพ่ขึ้นมาเตือนอีกแล้วเรื่องโรคอ้วนนะ โรคอ้วน เรื่องทานน้ำตาลมากเกินไป อันเนี้ยต้องระวังเลยให้เบาๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะอ้วนขึ้นเนาะ นอกนั้นปกติดีเนาะ จะมีโอกาสได้ฟอกสีฟอกสีฟันด้วยเนาะ อืม อ่ะ มาที่ความรักกันบ้างนะคะ ความรักคนโสดเป็นยังไงกันบ้างนะ อืม ใครเข้ามาช่วงนี้ อย่าไว้ใจนะ ให้ดูดีๆ เพราะว่าเขาอาจจะมาหลอกเพื่อหวังผลประโยชน์ อาจจะหวังเงิน หวังทองอะเนาะ หรือมีคนไม่ดีเข้ามา เพราะฉะนั้นให้ผ่านช่วงสองเดือนหลังจากนี้ไปก่อนนะคะ ถึงจะมีคนอื่นได้เนาะ เพราะว่าอาจจะไปเป็นมือที่สามของเขา หรืออาจจะไปเป็นตัวเลือกของเขานะ ในช่วงนี้ยัง ยัง ยัง ยังไม่มีดวงเรื่องความรักแล้วกันเนาะ อ่ะ มาดูคนมีคู่กันบ้างนะ คนมีคู่ ณ ตอนเนี้ย เหนื่อยกันมามากแล้วอะ คือควรที่จะแบบใช้สติในการแก้ปัญหาใครที่ทะเลาะกันที่ดื้อใส่กันน่ะ ให้ฟังกันมากๆเนาะ เพราะว่า ในอนาคตอะคุณ มีการวางแผนร่วมกัน เช่น ใครที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันก็จะได้เป็นแฟนกัน ใครที่เป็นแฟนกันก็จะได้แต่งงานกัน หรือใครที่แต่งงานกันแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีลูก เพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาคุณควรใช้สติมากกว่าอารมณ์เนาะ หรือมีเกณฑ์ลงทุนซื้อบ้านซื้อรถไปเที่ยวด้วยกัน นะ ให้ใจเย็นๆนะ ต้องใช้สติไม่งั้นความรักจะพังได้เลยนะ เนี่ย ไม่งั้นความรักจะพังได้เลยนะคะ อ่ะ มาดูกันว่าพระแม่การีอยากบอกอะไรคุณไหม มาดูการ์ดพระแม่การีกันเนาะ ไพ่พระแม่การีหมายเลขที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ คือเทวีองค์น้อย ผู้มีสติปัญญาเกินกว่าอายุเนาะ คำสอน คือไพ่อันเนี้ยเขาอยากจะสอนเรานะคะว่า ไพ่ใบนี้เขาจะปรากฏในเวลาที่เราอะเชื่อในสิ่งที่ใจบอกว่าใช่ เรื่องราวของเทวีศรีบาลาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราเป็นอย่างดี ตอนแรกเราอาจจะยังไม่ได้รับความเชื่อถือ เราจึงต้องใช้ความพยายาม อย่ายอมแพ้ และพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเราทำได้ แล้วความสำเร็จทางสังคมจะตามมาทีหลัง คำสอนทางต้นตะ กล่าวว่า เทวีศรีบารามองเห็นถึงโอกาสที่จะทำสำเร็จในการรบครั้งนี้ อย่างไรก็ตามผู้ใหญ่มักจะประเมินความสามารถของเด็กน้อย ว่าความเป็นจริงทำไม่ได้หรือทำได้น้อยกว่า ไพ่ใบนี้ต้องการบอกให้เราเชื่อมั่นในสัญชาตญาณในการทำความปรารถนาให้ลุล่วง เทวีศรีบาราคือลมหายใจของพระแม่ลาลิลา ระริตา กล่าวคือเทวีศรีบาราคือจิตวิญญาณที่แท้จริงของพระองค์ เด็กมีดวงจิตที่บริสุทธิ์และไม่ปรุงแต่ง จึงควรปล่อยให้สัญชาตญาณที่ร้องเรียกในใจได้แสดงออกตามธรรมชาติ จงเชื่อในโชคชะตาของตนเอง คุณสามารถทำได้มากกว่าสิ่งที่หัวใจของคุณต้องการ ขอให้ชาวราศีกันทุกคนสุขภาพแข็งแรงโชคดีมีความสุขร่ำรวยทุกนะคะ สวัสดีค่ะ